ครับไปแรกที่สำนักสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่14นะครับยืนยันนะครับว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่สีฟ้า
อ่า
ไม่มีฝุ่น PM 2.5 กับหน่วยงอมแต่ยังคงเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์ฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 ครับ โดยในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับนะของปี67นะตุลานี้ถึง67นวลหน่วยงอม
ค่ะ
ภาพรวมของ ปริมาณนะครับนะ PM 2.5 ในประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นหากไม่มีการควบคุมหรือมาตรการป้องกันแก้ไขฝุ่นละอองที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนในช่วงพื้นที่ภาคใต้ยังคงจัดเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับสีฟ้าระดับดีมากแต่ก็ยังเฝ้าระวังนะครับฝุ่นที่มักจะเกิดจากเพราะการเผาพื้นที่การเกษตรการคมนาคมและจากโรงงานอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ
ด้านนายศักดาสิริกุลพิทักษ์ครับผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่14สุราษฎร์ธานีแกบอกว่าสุราษฎร์เองนะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิศาสตร์ที่เป็นทะเลสองฝั่งมีลมบกมีลมเล่ที่ช่วยบรรเทาฝุ่นได้ซึ่งแม้ว่าจะมีการทำเกษตรเป็นใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่การเผาไหม้ก็ยังไม่ก่อให้เกิดพื้นที่อันตรายนอกจากนี้นะครับยังมีมาตรการเตรียมความพร้อมนะครับโดยการจัดตั้งสถานีวัดดัชนีคุณภาพอากาศที่สามารถตรวจวัดปริมาณฝุ่นได้ในระยะ2 กิโลตลอดจนการบูรณาการร่วมกับปภ.จังหวัดในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะครับสภาพอากาศเพื่อสร้างความตระหนักรู้และการป้องกันตนเองจากฝุ่นอันตรายอีกด้วยครับน้องยอม
ทางนี้ประชาชนเหมือนเราเนี่ยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะการรายงานคุณภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันได้รวดเร็วขึ้นผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่14หรือว่าง่ายๆค่ะดาวน์โหลดกันได้เลยแอปพลิเคชัน Air 4 Thai และถ้าเกิดว่าใครที่พบเห็นแหล่งกำเนิดมลพิษค่ะสามารถแจ้งเบาะแสไปได้ผ่านทางทรัฟฟี่ฟองดูตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ควบคุมมลพิษที่ 14 เนี่ยเราได้เฝ้าระวังคุณภาพอากาศนะครับ เรามีสถานีคุณภาพอากาศอยู่ฮะตรวจวัดคุณภาพอากาศอยู่เฝ้าระวังนะครับ ตั้งแต่เดือน ตุลาเป็นต้นมานะครับ คุณภาพอากาศของเราดีมากนะครับ อันแรกเลยก็คือเราจะเตือนไป โดยเฉพาะตอนนี้เราจะมีก็คือเราจะประชาสัมพันธ์นะครับ ส่งไปในลักษณะของไลน์นะครับ ส่งไปที่ เขาเรียกแฟนคลับของ สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ปภ.ของสุราษฎร์ธานีนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ครับอย่างน้อยก็คือเกษตร นะครับเกษตรจังหวัดอะไรทั้งหลายเขาจะทราบหมด แม้กระทั่ง ชาวบ้านเองนะครับ เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็แฟนเพจของเรานะครับ ก็คือ IO 14 นะครับ ก็คือสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 14 ถ้าจะดูเนี่ยดูง่ายเลยก็คืออาจจะผ่านแอปก็ได้ ก็คือแอปก็คือ Air for Thai นะครับ
เอาละครับ Air for Thai นะจำไว้นะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับดูสภาพอากาศก็ได้ก่อนเดินทางครับ
อืม ค่ะ อ่ะ